มีไฟเตอร์
เราต้องแนะนำตัวไหม สวัสดีค่ะ ปานาพานะ
เดี๋ยวเขาจะเป็นไฟเตอร์ทุกคนเองนะคะ
สวัสดีค่ะนะคะสมาชิกของเราทีซีรับบทโดยปราดาพานาถ
แล้วแพ้เขาทุกคน
อันเนต <laughs> รับบทโดยปณิตาเลี้ยงสมบูรณ์
แอนเนต
แมงก้ารับบทโดย
แม่บูลลี่แอนเนตน้องน้อยของเขาอ่ะ
พุทธิตาปาลี
เสร็จเลย
มีนารับบทโดย พิมมณีปัฒนาผล และคนสุดท้ายยอนคือบุษบาแซ่หยางค่ะ
แปะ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 
คิดถึงเสร็จเลย
สุดยอด
ได้ไหมเนี่ยตอนเนี้ยจะรอดไหมเนี่ย
ทุกคนคิดว่าเราจะชนะกันไหมคะ
ทำไมฉันได้ไปเลนล่างวะ
ไม่
เธออย่าพูดให้เป็นลางสิเนี่ยเราเวลาที่เราจะนู่นนี่นั่นน่ะ เราก็ต้องซื้อของไว้ก่อน
ไปนะโบส
เล่นกี่ทีก็แพ้ตลอด
อะไรนะเวนดี้เอาใหม่เอาใหม่ again ไปนะโบส โอเคโอเค
นะคะ ก็ตอนนี้นะคะ ถ้าดูจากแผนที่อุ้ยแผนที่
อุ้ยมันนาตยานี่หว่าเพิ่งเห็น
เนี่ยนาตยากับแวนเฮลซิงนะคะ
นาตาลี
โอ้โทษที
นาตาลีปรารถนาพึกษ์
ฮะ
ฮะ
จังหวะนี้โดนไปหนึ่งดอก ฉันเนี่ยแหละค่ะโดน
น่ากลัว
จังหวะนี้นะคะคุณพุทธิตาปาลีนะคะ
กลัว
แล้วก็คุณบุษบาแซ่หยางนะคะเขาโอ้โห 3 คนเลยเหรอ
โอ้โหโอ้
บุษบาแซ่หยางกับพุทธิตาปา
โห เกินไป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 
ลี นะเขาก็ ได้ไปที่เลนบนกันนะคะณจุดนี้โอ้โหแต่ว่าดิฉันนะคะหรือว่าปรานานะคะ พร้อมด้วยนะคะปัทธิตาเลี้ยงสมบูรณ์นะคะได้มาอยู่ที่เลนกลาง
เลนกลาง
อ้าว
นั่นเองค่ะ แต่ว่าเราจะไหวไหม
เลนกลางดูยุ่งยากมากเลยเนาะ
ใช่
เราจะไหว
ทำไม
เลนล่าง
ไหม
ไม่รู้ตัวหมดเลยเนี่ย
สบาย
นะจังหวะนี้นะคะ คุณพิมณีปรารถนาผลได้ลุยเดี่ยวนะคะ ต่อสู้กับครีปฟันไปฟันมานะคะณจุดนี้
อุ้ยว่าที่
ตัดภาพไปที่
นุ่นบินบินเป็นอะไร
โอ้โหยิงก็ไม่โดนนะคะ คุณปรานาอะไรของเขาเนี่ย
แม่ ไปพาก็แย่มาก
ขอโทษ พยายามอยู่นี่กำลังพยายามฉายมุมกล้องเยอะๆอยู่นะ
แคปเกม
นะคะตอนนี้นะคะ คุณ บุษบาและพุทธิตานะคะไปเจอกับ2คนค่ะ
แม่ไปเอา
เขาจะสู้ได้หรือไม่คะยอนยิงไปแล้วนะคะ
โอ้ my god โอ้
แม่
จังหวะนี้
ไป เอาไปแม่ไปเอาฮิวไป
นาตยายิงมานะคะ จังหวะนี้ป้อมบนใกล้แตกแล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่แตกดีนะคะ เพราะว่าจากทีมโน้นก็ได้ส่ง
อยากฆ่ามัน
ความช่วยเหลือไปเรียบร้อยแล้ว
หน้าหมันไส้มาก เป็นนาตยาที่หน้าหมันไส้มาก
เอ้ยเอาเลยเบน
First blood!
First Blood นะคะ
จริงปะเนี่ย
First Blood นะคะ ตกเป็นของปัทธิตา
เย
เลี้ยงสม่บูรณ์ได้เลยนะคะ หรือว่าเรียกอีกชื่อว่าน้อง
An ally has been defeated.
เบน ยอนนะคะ หรือว่าบุษบาก็ได้เสียชีวิต
ลาก่อนยอน เวนดี้ลาก่อน
<laughs> ยอนได้เสียชีวิต
เวนดี้ลาก่อน
ยอนได้เสียชีวิตไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ1คนนะคะ1-1นะคะ ตอนนี้มาแบบสูสี
ได้ได้ได้ อ่อนแอ
ที่ระเบิดเลยทีเดียว โอ้โหเลเซอร์เลเซอร์
โอเคโอเค
ระวังนะคะ
เอ้ยทำไมยิงไม่โดนอ่ะยูทำไมยิงไม่โดนอ่ะ
ระวังเด้อ
เมื่อกี้ยิงว่าไง
ระวังเด้อ เฮ้ย นาตยามา
เพราะว่า
นี
You have defeated an enemy.
่ เป็นยังไงล่ะ
เวนดี้เธอถอยลงมาเธอถอยลงมา อย่าเพิ่งสู้อย่าเพิ่งสู้
ไม่ค่อยได้ยินเสียงบุษบาเลยส่งเสียงหน่อยแล้ว
เราต้องหาอะไรให้มันดูไวๆ
No bleeding on my flowers.
สวัสดีค่ะ
เว้ย
ฮะ
<laughs> อะไรนะ เอาใหม่สิ
สวัสดี
อะไรเนี่ยอุ๊ย
Things up with some Crixie dust.
นาตาลี นาตาชื่ออะไรนะ
ตาเหลือกแล้วตอนนี้ไม่ดีแล้ว
นะ
ตาเหลือก
อุ้ยโดนไปหนึ่งดอกเลยเนี่ย อุ้ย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 อย่าอย่าโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห bye bye โอเคนะคะ ป้อมเรายังไม่แตกซักป้อมเลยนะคะ ว่าจังหวะนี้เราก็ได้เปรียบกว่านะคะ เกมจะพลิกหรือไม่
The forest guides me.
ต้องคอยดูนะคะจังหวะนี้
คิดว่าจะพลิกแน่นอนถ้าเกิดว่าฉันแพ้ฉันจะตายแล้วเนี่ยมาดูเลนล่างให้ได้แล้ว
แม่ไปเล่นล่างเดี๋ยวเขาดันนาตยาไว้เองไม่ต้องห่วง
จังหวะนี้ไปเลนล่างแล้วนะ
An ally has been defeated.
คะเจอกับแวนเฮลซิง แต่เลนบนดูท่าจะมีปัญหานะคะ จังหวะนี้
Keep off the grass.
โอ้โหสวัสดีนะมีนะ
ดูได้เรามีปัญหาดูเลนบน
เธอนอนตายได้อย่างสวยงามจริงๆ อ้าว เธอตาหายไปแล้วศพเรียบร้อย
Destroyed a tower.
เลนล่างคือคนน้อย มากบอกเลย
Sweeten things up with some Crixie dust.
โอเคไปละ
รอหลอยนาตยา
ฉันหลอยในแวนเฮลซิงแล้วจังหวะเนี้ย เป็นยังไง
กัด กัดกัดด้วย
An ally has been defeated.
อ้าว เฮ้ย เลนกลางมีปัญหาแล้วพักพวก
แล้วใครสั่งใครสอนให้ปล่อย
An ally has been defeated.
support อยู่เลนกลางกับนาตยาเนี่ย
ก็ฉันเห็น
เวนดี้เธอถอยออก
An
ว่าเธอเก่ง
มาเวนดี้เวนดี้เธอถอยออก
enemy has been defeated.
The forest guides me.
ฉันเห็นว่าเธอมี
An ally has been defeated.
ความสามารถไงล่ะ อู้อู้
แม่หัวเราะได้แย่มาก
แย่จัง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยจังหวะเนี้ย
ใช่อ่ะ
เอ้ยระวัง คุณมีนะ โดนสอยหลังแล้ว
You can.
คุณมีนะ โดนน้ำตาลน่ะ
ใช่
มันชื่อน้ำตาล
โดนละ โดนละ help
เฮลยังไงอะ ไปไม่ทันแน่เลย
โอเค โอเค รอดอยู่
นาตยามานาหมดแล้ว
Hey,
เรา
keep off the grass.
ไม่รอดแน่ๆเลยอะ
โอเบน
An ally has been defeated.
<laughs> นาตยา มานาหมดแล้ว <laughs> กล้าพูด
เมื่อกี้นาตยานานาหมดแล้ว
อะไรนานาหมด โอ้โห มันมากันหลายตัวเหลือเกิน
ดูเลนกลาง
เลนบนกำลังจะแตกนะระวัง
Your tower has been destroyed.
เอาละเก็บป้อมไปละ
เดี๋ยว ย้อน ไหวไหม
เฉินเลอร์กับยอนไหวไหมวะ
ฉันไม่ชอบเวลาที่นาตยามันยิงเลเซอร์เลย เดี๋ยวบุษบาเธอใจเย็นๆนะ
ไม่ได้หรอ
เธอค่อยๆยิง โอ้ไหวว่ะ เราไหวว่ะ เราไม่ไหว เรากลับ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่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 
เลนล่างแตกแล้วน่ะ ด้วยพลังแห่งปานา
พลังแห่งปานะ
ด้วยพลังแห่งปานาจะจัดการเธอเอง
เฮ้ยไหวไหม
เบนอย่าเพิ่งตาย
ถอย
พยายามอยู่ พยายามไม่ตาย
ว่าฉันฆ่านาตายาแต่ว่า
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
เหลือ3คน สวยสวยสวยแล้ว อย่าเพิ่งตายเธอเลิกกลับมาก่อน เราตายแล้วพี่โอ้โห มีนาถอยมามีนาถอยมีนาถอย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 กลับมาอยู่ที่ป้อมก่อนถอยกลับมาอยู่ที่ป้อมการป้อมการป้อม
ขอสัก20วิขอสัก20วิก็พอ
ขอตั้ง20วิจะทันไหมวะ
เฮ้ยไม่นะ
ขอโทษขอโทษ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เบน อีก7วิอีก7วิอีก7วิ
นี่ครั้งนี้จะไม่ลืมเลยขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันเกิดแล้ว อีพวกนี้ ใจเต้นตุกตับเหมือนกันใจเต้นตุกตับเหมือนกันใจเต้นตุกตับเหมือนกันใจเต้นตุกตับตับตุกตับตับเชียบฉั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 บแต่ตุกตับเลย ฆ่ามันร้อยมัน yes โอ้โหฉันโดนลุม
ไหวไหม
ไม่ไหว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 ตายแล้ว
ไปช่วยไม่ทัน
เฮ้ยทุกคนอย่าเพิ่ง พอเกิดปุ๊บหายหมดเลย
เฮ้ย แวนไม่มังกรไม่ระวังแวน
ออกมาก่อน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 อุ้ยตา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 ยระวัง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 เกือบตายแล้ว
แม่งกลายเป็นจริงจังเกมมิ่งแล้วตอนนี้
จริงจัง
โอ้ my god
อุ้ย
An ally has been defeated.
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านทุกคนกลับบ้าน
เฮ้ยไหวไม่ไหวแล้วนะ เฮ้ยฉันฆ่าได้
Shut down.
อีลุงตุงนางฆ่าอีนาตยา โอ้ยฉันตายอ่ะ
เล่น
ลาก่อน
ป้อมนะลูกป้อม
<laughs> ลาก่อนบ๊ายบาย
โอ้ my god นิดเดียวอ่ะ
ก็ถือว่าเป็นความพยายามของเราว่าเราพยายามที่สุดแล้ว
สุดยอดคิกซี่เรารักเธอ
ความสามัคคีนำไปสู่ความชิบหายไว้วอด
ค่ะเราต้องไปเอามังกรก่อน
เรารู้เท่าไม่ถึงการ เรายังศึกษาข้อมูลยังไม่พอ